เอาละฮะ สวัสดีอีกครั้งนะครับผม ยินดีต้อนรับนะฮะ เข้าสู่ช่อง Newbie Me นะฮะ โอเค ในวันนี้ผมจะมารีวิวแบบคร่าวๆนะครับสำหรับอุปกรณ์ในการเล่นเกมของผมนะฮะ ที่เพิ่งมาส่งเมื่อวานนี้เนาะ เจ้าตัวนี้ ผมคิดว่าหลายๆท่านก็คงอาจจะเดาได้นะครับว่ามันคืออะไร โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยเนาะว่ามันคืออะไร จะพยายามรีวิวแบบคร่าวๆนะครับผม เพราะว่าผมยังไม่มีความรู้มากนักนะฮะสำหรับเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้ ก็จะไม่ได้สวยงามมากนะครับในการแกะโอเค นี่คือคีย์บอร์ดนะครับผมสำหรับเล่นเกมนะฮะจากค่าย NUBWO นะฮะ NUBWO ในรุ่น เอ็น เค สามสิบ นั่นเองนะครับผม โอเค เป็น Rubber Dome Switch นะครับ ก็มี Waterproof ด้วยนะฮะ โอเค เขาบอกมีเอ่อ Anti Ghosting นะครับ สิบเก้า keys นะครับมี เก้า โหมดนะฮะ มี Multimedia นะครับ สิบสอง Hotkeys มี แอล อี ดี Sound Light นะฮะ ตัวนี้เป็นรุ่นของ VACANT นะครับ Gaming Keyboard โอเค เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลย ผมจะใช้อันนี้ไปก่อนเนาะ เพราะว่าโต๊ะมันสีดำนะฮะเอาละครับผม มาดูข้างในกันดีกว่า มีอะไรบ้าง โอเค แน่นอนต้องมีคีย์บอร์ดนะครับผม มีสาย เป็นสายถักนะครับผม ไม่แน่ใจว่ามองเห็นไหมนะครับ เป็นแบบสายถักนะครับ โอเค นะครับของ NUBWO นะฮะ NUBWO ลองฟังเสียงนะครับว่าจะดังหรือเปล่าก็ไม่ค่อยดังนะครับ ถือว่าสำหรับผมนะ ผมชอบนะที่มันไม่ดังมาก ผมคิดถึงช่วงเวลาที่ผมเล่นเกมมากเลยอะ พวกเกม Call Call of Duty นะครับ พวก เอ่อ จี ที เอ ในอดีตนะครับ ชอบมาก ด้านหลังนะฮะจะมีตัวปรับนะครับสอง สองอันนะฮะเพิ่ม ระดับ นะครับผม เวลาเรา ใช้งานนะฮะสามารถปรับจากด้านหลังได้เลยเนาะ สองด้านนี้เนาะมันก็จะ สูงขึ้นมา นิดหนึ่งนะฮะสำหรับ แล้วแล้วแต่คนถนัดนะฮะแล้วแต่คนชอบบางคนอาจจะไม่ไม่ปรับขึ้นมาก็ได้ เนาะ โอเค โอเคเอาละฮะเดี๋ยวผมจะมาลอง เสียบไฟดูนะว่า จะเป็นอย่างไรบ้างแต่ว่าผมยังไม่แน่ใจว่าการ ปรับไฟมีอะไรบ้างแต่ว่าเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูก่อนเนาะ ชวบ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไฟไหม นี่ฮะประมาณนี้ครับผม โอเคที่ผมพอจะ ทราบมาคร่าวๆก็คือจะมีตัว ตัว option นะครับจะเป็นตัวแรกโอเคตัวแรกจะเป็นตัวนี้เนาะจะเป็นแบบนี้ นะฮะ ฟังก์ชันที่สอง ก็จะ ขยับนิดหน่อยนะครับผม ฟังก์ชันที่สาม ก็จะเป็น สีเดียวแต่ผมไม่แน่ใจว่าจะปรับ เป็นสีอื่นยังไง อ๋อมันมันมัน slow เปลี่ยนไปเรื่อยๆโอเคโอเค อ่าสี่ เป็นสไลด์ไปทางขวานะฮะเป็นสไลด์ไปทางขวาทีละสี แบบนี้ นะครับอ่าห้า ห้านิ่งเดี๋ยวนะถ้ากดอีกทีหนึ่งอ๋อโอเค ถ้ากดห้า จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆแต่ว่า เป็นการเลือกอะครับ ถ้าเราชอบสีแดงก็อยู่แดงตลอดเลย นะครับ โอเคหก หกจะเป็นการสไลด์ออกนะฮะ โอเค เจ็ด เจ็ดเป็นการ custom หรือเปล่าผมไม่แน่ใจ ไม่ใช่ โอเคอันนี้ผมไม่แน่ใจไปแปดก่อน โอ้เดี๋ยวนะ เจ็ดโอเคแปด อ๋อโอเคแปดนี่เป็นตาม ตามการกดครับผม เมื่อเรากดหนึ่งครั้ง มันก็จะเด้งหนึ่งครั้งแล้วเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆเห็นไหม ปั๊บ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  แบบนี้นะครับผม โอเคมาดูแบบที่ เก้า เก้าเนี่ยจะเป็นตามเสียงเห็นไหมนี่ผมพูดอยู่แล้วมันก็จะกระพริบกระพริบกระพริบตามครั้งที่ผมพูดเลยนะครับผม ลองดีดนิ้วไหมดีดนิ้ว ดีดนิ้วก็เปลี่ยนไหม พับ พับพับ เห็นไหมครับ ปรบมือก็เปลี่ยนนะฮะเปลี่ยนตามเสียงนั่นเองนะครับผมเท่ไหมเท่ไหม แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันเซฟยังไงแต่ว่าผมชอบ แบบที่ แปด มากกว่า ไปตามเสียง เออ ไปตาม <laughs> ไปตามการกดของเราเลยนะครับผม โอเค นี่คือคร่าวๆนะครับสำหรับการใช้ งาน นะครับ การปรับแสง แต่ว่ามันมี detail อื่นอีกนะครับผม ก็ถ้าใครทราบ detail อื่นๆนะฮะ ก็สามารถคอมเมนต์ให้กับผมด้านล่างเลยเนาะ ว่ามาทำยังไงนะครับผม โอเค ขอบคุณครับ โอเค หากใครนะครับที่เคยใช้ เจ้า คีย์บอร์ด gaming รุ่นนี้นะครับของ NUBWO นะฮะ ในรุ่น เอ็น เค สามสิบ นะฮะ VACANT นะครับผม ก็ถ้าท่านใดเคยใช้ก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ที่จะอาจจะแนะนำหรือบอกผมเกี่ยวกับ ออปชันที่มันน่าสนุก ให้กับผมข้างล่างได้เลยเนาะ ผมกำลังเรียนรู้นะครับสำหรับ คีย์บอร์ด ตัวนี้นะครับ คีย์บอร์ดในยุคนี้เนาะ ผมเคยใช้แต่คีย์บอร์ดธรรมดาในยุคอดีตเฉยๆ ไม่มีออปชันอะไรมากมายนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยครับที่รับชมนะฮะ ก็ อย่าลืมเป็นกำลังใจกด Subscribe ให้ผมที่ด้านล่างด้วยนะครับผม แล้วเดี๋ยวในอนาคตมันจะมี อุปกรณ์ที่สำคัญสำคัญกำลังจะมานะครับผม เช่น ตัวคอมพิวเตอร์แล้วก็จอนะฮะงั้นเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นอะไรบ้างสำหรับวันนี้ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ